สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงมั่งเรามาเรียนด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับมาเรียนวันเดียวกันอาจารย์
วันเดียวกันเลยเหรอ
สิบแปดสิบเก้ามี
ใช่
วันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันแม้เราไม่ได้ตามเดือนเดียวปีเดียวกันเอ้ยไม่ได้เกิดวันเดือนเดียวปีเดียวกันแต่ขอมาเรียนวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน
นา
ครับ
โอเครับประกาศนียบัตรพร้อมกันแล้วเออเรารู้สึกเออแบบรู้สึกยังไงมั่งแบบมิตรภาพหรืออะไรเงี้ยการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ก็ ก็เอ่อของของผมกับหลุยเองก็มาเรียนวันเดียวกันแล้วก็เขาก็เรียนเสาร์อาทิตย์พร้อมๆกัน
ครับผม
นะครับ
อืม
ปรึกษา
แล้วก็
ยัง
กัน
ก็ปรึกษากันว่าเราเวลาเราทำไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไง
ปรึกษากัน
ในในในเรื่องของการตัดดอก
เราจะลอกกันนี้ไหมไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
ปรึกษาหาแนวทางอาจารย์
ปรึกษาแนวทาง
<laughs> อ๋อโอเค
หาทริคนิดหน่อยเพื่อให้ไขได้หรือเปิดได้อะไรเงี้ยอาจารย์
ว่า
แล้วเราแบบรู้สึกว่ามันก็คือในเพื่อนกลุ่มเพื่อนเราก็จะมีการช่วยเหลือกันนะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ก็มาจากที่นี่ แล้วแบบว่าอืม เรียนมาทั้งหมดเรียนทั้งหมดมันมากี่วันเนี่ย
น่าจะประมาณสิบวันมั้งอาจารย์
เรา สิบจริงเหรอสิบวันเองเหรอ
ของผมของผมกว่าประมาณสิบสี่วัน
นี่สิบสามวันนี่สิบสี่วันนี่สิบห้าโอ้ยนี่สิบห้าวันเรียนปุ๊บเปิดร้านเลยเหรอโหเก่งเลยอ่ะ
อ่า
เรียน
จริงๆเนี่ยยังก็เรียนเป็นเดือนแล้วเราเหมือนกันเรารู้จักกันมาเป็นเดือนเป็นปี
คือ คือเป็นเดือนจริงครับเพราะว่ามันเรียนเสาร์อาทิตย์ไงอาจารย์
ระยะเวลาเป็นเดือน
อ๋อใช่ใช่เพราะเราจะเออก็เป็นเดือนนะ
ใช่
ผมผมเสาร์บ้างอาทิตย์บ้าง
แต่ว่าอาทิตย์มา
อ่า
เดือน
มาอันนี้มาเสาร์เว้นเสาร์
ใช่ผม
ใช่
ก็เสาร์เว้นเสาร์ช่วงแรกแล้วช่วงหลังผมก็มาวันจันทร์
นี่มาเรียนศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเพราะอะไรป่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เพราะอะไรป่ะลาออกเรียบร้อยแล้ว
ยาย
<laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์วันนี้วันอะไรถึงถึงมาได้เพราะอะไรพี่หลุยมาได้เพราะอะไร
เอ่อโรงงานนอนโปรดักชั่นครับ
ออฟออฟ
ส่วนอันเนี้ยอันเนี้ยออฟเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ผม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 เปิดร้านแล้ว
ผมเปิดร้านแล้ว <laughs> เออแล้วนี้เปิดร้านแล้วเป็นไงบ้างอ่ะรู้สึก
อะไรแล้ว
ก็เปิดร้านมาช่วงแรกๆก็ตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็ประมาณสองอาทิตย์เนี้ยมันก็มีมาบ้างครับมันไม่ไม่ถึงกับวันละลายหรอกอาจารย์ก็พอได้อยู่
แบบเงาเงาเงียบเงียบๆไหม ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็มีเรื่องของเราจะช่วยการตลาดกันนะก็จะใช้การตลาดช่วยช่วยหากันนะ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆก็ นิดๆหน่อยๆก็ ค่อยๆสะสมประสบการณ์แล้วก็เริ่มรับงานจริงๆจัง
ครับก็ตอนนี้มีของผมมีก็ตัดดอกแล้วก็เปิดเปิดบ้าน
เออ อ๋อโอเค รู้สึกเป็นไงบ้างแบบว่ามีคนแบบมาเรียนแล้วเออรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมาเรียนหลายๆคนแต่ว่าค่อยๆจบทีละคนทีละคนอะไรเงี้ยเห็นไหมว่ามันมีวิวัฒนาการนะว่าแต่ละคนการรับรู้ไม่เท่ากัน เข้าใจปะ
ครับผม
การตัดสินใจไม่เท่ากันเบ้าอันเดียวกันยังทำไม่เหมือนกันเลยนึกออกปะฉะนั้นนี่เครื่องมือเหมือนกัน เออจากนี้มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่แบบมีความรู้สึกแบบ มิตรภาพหรือว่า มิตรภาพในห้องเรียน
ก็ให้ปรึกษากันได้
แค่นี้เหรอดูพูดไม่ค่อยเก่งกับเราเนี่ย
เรื่อง <laughs> ปรึกษากันได้ครับช่วยเหลือกันมีอะไรเทคนิคอะไรสอนกันบางบางครั้งจบไปก็อาจจะมีลืมบ้างแต่ก็จดไปด้วย
โอ โอเคจบไปเพียบเลยนะ
จดอะไรมา ใช่ครับจดเพียบเลย
อ่ะตามนั้นเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวโทรหาอีกทีนึงนะ
เดี๋ยวมา
ครับ
ครับ
พอดีผมไปรีบประชุมต่อขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ